คลิปนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในความไม่ใช่ คลิปนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณโอเค คลิปนี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาไปแก้บนครับ วันนี้ก็จะพาไปศาลหลวงปู่พญานาคราชที่สุวรรณภูมิครับ แบบ ก็ขอไว้
วิจารณญาณ
ก็เสี่ยงเซียมซีอ่ะเชิงแบบนิดนึงโชคลาภหน่อย ก็แอบเล่นไปพอได้ค่ากาแฟแบบ 2-3 วัน ถูกมาวันที่ 1 ครบอาทิตย์แล้วเราก็แบบ แก้หน่อยไปแก้หน่อยอะไรหน่อย ไปไหว้ท่าน thank you หน่อย
วิจารณญาณ
เพราะว่า เดี๋ยวท่านมาตามเราก็แบบกลัวท่านเหนื่อย
กลัวมากวันนี้ไป ไหว้ thank you เขาดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยวพาไปครับ
นี่นะวันนี้ก็เอา ขนมหวานข้าวเหนียวสังขยามาแล้วก็ น้ำแดง มาแก้บนแล้วก็มีอันเนี้ยข้างๆข้างในจะมีศาลของกุมารอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็มาถวายน้องด้วยครับ โอเค ไปแก้บนกัน นี่นะทุกคนอันนี้ศาล องค์พญามุจลินนาคราชนะแต่เดี๋ยวเราแก้ บนศาลข้างในนะ นี่นะเมื่อกี้ไหว้พญานาคเสร็จแล้วก็ไหว้หลวงปู่เสร็จแล้วก็ นี่เดี๋ยวมาแก้ที่ขอเลขไว้คือตรงนี้ ขอทำก่อนนะ อันนี้เป็นศาล ที่มาขอเสี่ยงเลขไว้นะครับ เป็นศาลแม่ทองประไพแล้วก็แม่ไพศรี เนี่ยดูดิ ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ดูจากชุดที่เอามาถวายนี่มีเครื่องสำอางนะแล้วก็ข้างๆมีศาลของน้องใบบุญด้วย นี่วันนี้ก็ซื้อ ลูกอมของเล่นโดเรมอนมาให้น้องใบบุญด้วยโอเค ก็ไหว้แก้บนเสร็จแล้วนะ ก็มีไหว้ที่ศาล องค์พญานาคราชนี่แล้วก็ ไปแก้บน ข้างในมาแล้วนะครับ อุ๊ย ลืมขอเลขอ่ะ เดี๋ยวไปขอเลขใหม่ก่อนนะ ของงวดต่อไป ลองดูเผื่อได้
วิจารณญาณ
โอเคครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำภารกิจวันนี้เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว ไปแวะ central Village แล้วก็กลับบ้านละ เมื่อกี้เสี่ยงเลขมาเพิ่ม ก็ยังไม่บอกนะ แต่เดี๋ยวจะลองเล่นดูอีกสักงวดหนึ่งเนาะ ไปหาลอตเตอรี่ซื้อดีกว่า
ไม่มีคนเลยอ่ะ ไม่ขายใครวันนี้ ซื้ออะไรดีนะวันนี้ให้ซื้อได้หนึ่งอย่าง อุ้ยทอมมี่ซื้อทอมมี่ดีกว่าชอบชอบชอบ หรือว่าซื้อครีมดีว่าครีมจะหมดละ ไม่ค่ะเป็นใคร นี่เซลนะครับ
อุ๊ยได้ของแล้วนะ นี่ ปะกลับดีกว่า หมดตัวแล้ว แม่ด่าแน่เลยอะซื้อของเนี่ย
โอ้แม่
เอาน่าเดี๋ยวงวดหน้าเนาะ งวดหน้าต้องปังๆนะครับ ขอสักแบบ รางวัลที่2รางวัลที่1ไปเลย โอเค เสร็จแล้วภารกิจวันนี้ ก็ไปแก้บนมาแล้ว แล้วก็มาแวะที่ central Village นี่แล้วก็ซื้อกาแฟแล้วก็ได้ให้แบบชื่นใจไหนๆก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูงวดต่อไปเนาะ ขอมาแล้ว ตอนนี้ก็ร้อนมาก เดี๋ยวกลับบ้านดีกว่า ขับรถกลับบ้านก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ